ฝนตกแล้วพี่น้อง เมื่อกี้ลมมาเลือดเทือเท่า แต่ก็บ่ลมจนเกินอันนั้นหรอกคุณ ฝนตกแล้ว โอ้ พี่น้องเปิดประตูออกมาเย็นสวยสวยเลย เมื่อกี้มันลมวืดวืดพูดอะไร ที่ว่าลมบ่ก็ลมอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าข่อยอยู่ใจ โอ้ย เบิ่ง โอ้ย คือลมแฮงเด้อบัดนี้ เบิ่ง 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 ใบไม้ปลิวว่อนเลยพี่น้อง โอ้ย อุ้ย คือลมแฮงแท้บัดนี้พี่น้อง ว่างหันบ่แฮงปานนี้ เอ้ย ลมอันก็บ่ว่าดอกเด้อ ปู่ย่าเอ้ย ตกงามๆ เด้อฝน พี่น้องสังเกตเบิ่ง อยู่ข้างนอกเย็นสวยๆ แต่ว่าลมแฮงพุ้นน่ะ อันใบนั่นเพิ่นปลิวมา หมากไอ้นั่นพี่น้อง พุ้นน่ะ ปลิวว่อนเต็มเลย ลมแฮง ก็เลยเข้ามาถ่ายอยู่ในบ้าน สังเกตเบิ่งอยู่ด้านหน้านั่น อันใบไอ้นั่นน่ะปลิวว่อน แล้วบ่แม่นใบดอก อันหมากไอ้นั่นแห้งพี่น้อง เขาเอิ้นว่าถ้าแม่นจักเอิ้นคือกันบ่นะ ที่เป็นหมากเป็นฝักนั่นแหละ มันแห้งแล้วมันตกไอ้ปลิวลงมา ลมแฮง กับดอกไอ้นั่นพี่น้อง ดอกไอ้งิ้ว ดอกงิ้วป่า พุ้นนะ ปลิวว่อนเลย ฝนตกแล้ว ถ้าว่าตกแฮงบ่ก็ส่ำที่เห็นนี่แหละพี่น้อง ออกไปด้านนอกเย็นสบาย แต่ว่าลมนะ เดี๋ยวจะลองออกไปอีกที่หนึ่ง ซาลงจักหน่อยแล้ว นี่แหละค่ะ กำลังเฮ็ดแตงไทยให้ลูกกินอยู่นะ ลมมาเลือดเทือเท่ามา เนื้อแตงก็งามงาม หวานพี่น้อง ซิมแล้วหวานดี โอเค ลมซาลงแล้ว ฝนก็จังซี่แหละค่ะ บ่แฮงดอก แต่กะดีกว่าบ่ตกเนาะ เย็นชื่นฉ่ำอยู่พี่น้อง อันฝนตกมาก็ประมาณนี้เนาะ เย็นดีสบายปะเนี่ย ต้นไม้ก็ชื่นอกชื่นใจแล้วพี่น้องเอ๋ย นะ สำหรับเฮา เฮายังเย็นสบายเลย สายฝนเย็นสบายแล้วพี่น้องเอ๋ย ถ้าแม่นตกเลี้ยงกันเรื่อยๆ คือรอบก่อนน่ะ โอ้ย แบบว่าจะเย็น อันนี้มันตกมื้อนั่นคือเที่ยเดียวแล้วก็มาฮ้อนอยู่ตั้งหลายมื้ออะพี่น้อง ต้นไม้ก็บ่ได้หดน้ำละมื้ออื่น เย็นสบายแล้วฝนตกมา ตกมาจังซี่ทุกมื้อเรื่อยๆ มันก็พออยู่เด้เนาะพี่น้อง มันก็บ่ฮ้อน แต่ก็จังว่าล่ะ แล้งก็แล้ง ฮ้อนก็ฮ้อนตามฤดูกาลแล้วเนาะ บ่ได้อันเคลียร์อันใบอันนั้นเทิงหลังคา เป็นใบมะขามเนาะพี่น้อง ใบไม้ที่ปลิวว่อนมาแหละ มันสะสม แต่ว่าเวลาน้ำฝนไหลแฮงๆ เพิ่นก็ชะล้างลงมาอยู่ ที่อยู่ชายคา ฝนตกแดดออก ว่าซั่น สักครู่นี่แดดเพิ่งออก <laughs> นี่ค่ะ นี่ต้นไม้ข่อยเนี่ย โอ้ย ชื่นใจละ เพิ่นได้กินไอฝน ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามารับชมจ้าเนาะ เย็นๆ สบายๆ กับเสียงสายฝนตกลงมาจากฟากฟ้ากระทบสังกะสีเนาะพี่น้อง ตรงนี้อันพื้นตรงนี้ชายคาตรงนี้จะเป็นพื้น เขาเรียกว่าอะไรนะ แผ่น เป็นแผ่น เขาเรียกอีหยังอะ จำบ่ได้ <laughs> ข่อยก็เอิ้นสังกะสีแล้วเนาะพี่น้อง มันสิเสียงดังเนี่ย ขอโทษเด้อค่ะ ถ้าเว้าผิด ข่อยจำ ข่อยสิเอ่ยชื่อ ข่อยก็เอ่ยบ่ออกค่ะ แอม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 นี่ นี่แหละค่ะ โอเค ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะ เย็นฉ่ำกับสายฝนเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ